ผมสวัสดีครับวันนี้ก็ มา วิมาติดตั้งครับ หัวน้ำหยดครับ ขนาด การไหลก็คือ แปด ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ของตัวซูเปอร์ไอ Super Product นะครับ หัวน้ำหยด ก็หาซื้อตามร้านขายนะครับ ก็จะมีตัวโกลบอลโกลบอลเฮาส์นะครับที่มีนะที่หลักๆ แล้วก็ร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ท่อที่ใช้นี่ครับก็เป็นท่อตัวขนาด หก หุนนะครับ หรือว่า ยี่สิบห้า มิล ท่อ พี อี นะครับ ตัวนี้ท่อ พี อี มันก็จะมีความพิเศษกว่าท่อ พี วี ซี ก็คือว่า มันยืดหยุ่นครับ มันไม่ เรียกว่ามัน แตกหักยากนะครับ ท่อ พี อี ครับ ก็อันนี้ก็ติดตั้งนะก็จะเห็นว่า ก็เจาะนะ เจาะใช่ฮะตัวมีหัวตัวเจาะนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยดันเข้าไปครับ นี่ครับ หัวน้ำหยดครับ หัวน้ำหยด ไม่ยากครับ แต่ก็ ใส่ยากหน่อย นี่ครับ นี่ก็ หัวหน้าชัยครับ หัวหน้าชัย หัวหน้าชัยบอกว่าถนัดมากเลย ถ้าเรื่องเจาะขอให้บอก นี่ฮะเซียน อันนี้เซียนปลาด้วยนะครับเนี่ย ตกปลาช่อนเหยื่อปลอมนี่นี่ต้องเขาเลยครับ หัวหน้าชัยนี่ครับ แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
อ่าผู้ช่วย
อ่าครับท่านผู้ช่วย อันนี้อันนี้คือเซียนแหนะครับนี่ ถ้าเรื่องทอดแหนี่ต้องได้เลยครับนี่ นี่นะครับ พื้นที่นี้ประมาณยี่ยี่สิบกว่าไร่นะฮะ ปลูก ปลูกไม้ ปลูกผลไม้แล้วครับ มี ปลูกผสมกันไปครับ มีทั้ง เงาะลำไยฝรั่ง ส้มโอครับ มะม่วง ปลูกทุกอย่าง ครับ ก็ติดตั้งน้ำหยดนะครับวันนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ เป็นช่วงฤดูแล้งมันต้อง ต้องมีน้ำครับ ต้องมีน้ำถ้าไม่มีน้ำก็โอกาสที่จะได้ที่จะได้ได้กินหรือว่ามันจะติดเป็น ก็ก็ค่อนข้างยากนะครับ ครับผม โอเคครับผม